เย้ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราจะมาทำการสรุปผลการทำงานในกิจกรรม workshop คู่มือคณิตศาสตร์ม.ปลายนั่นเองครับครับสำหรับการทำงานของกลุ่มของพวกเรานะครับหนึ่งเลยนะครับพวกเราทำการประชุมแล้วก็สรุปในเนื้อหาเพื่อนำไปทำเป็น PowerPoint แล้วก็ทำไปเป็น แบบฟอร์มทดสอบออนไลน์นั่นเองครับโดยนะครับพวกเราต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับแล้วพวกเราก็ทำการทดลองซ้อมจริงนะครับผมโดยการซ้อมจริงของพวกเราเพื่อทำให้เกิดความแม่นยำในการทำงานจริงนะครับผมหลังจากที่พวกเราได้ทำกิจกรรม workshop เสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเราก็ทำการสรุปผลแล้วก็ประเมินผลคะแนนของเพื่อนๆในแต่ละกลุ่มนะครับเพื่อนำไปเป็นสรุปผลการทำงานของพวกเรานั่นเองครับ
ค่ะและสำหรับสื่อประกอบการนำเสนอของกลุ่มพวกเรานะคะก็คือกลุ่มของพวกเราก็ได้จัดทำ PowerPoint เกี่ยวกับคู่มือการสอนคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมตอนปลายแล้วก็จัดทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะเพื่อทดสอบว่าเพื่อนๆเข้าใจในสิ่งที่กลุ่มของพวกเรานำเสนอมากน้อยเพียงใดค่ะ
ต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดถึงในส่วนของผลการดำเนินงานนะครับ การทำงานกับสมาชิกในกลุ่มนะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีครับ การนำเสนองาน workshop ก็สามารถจัดกิจกรรมให้เพื่อนภายในเวลาที่กำหนดได้นะครับ ผู้รับฟังนะครับให้ความร่วมมือการทำกิจกรรมเป็นอย่างดีครับ มีการทำแบบทดสอบออนไลน์ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และผลสัมฤทธิ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับ เพราะว่ามีคนทำข้อสอบได้คะแนนเต็มด้วยครับผม
ค่ะสำหรับปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่เราพบในการนำเสนอนะคะ ก่อนอาช่วงเตรียมงานเนี่ยเราไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แต่ว่าจะมามีปัญหานิดนึงในวันจริงก็คือเพื่อนกดอัดหน้าจอไม่ได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเปลี่ยนลิงก์ทำให้เวลามันแอบล่นมานิดนึง แล้วทีนี้ด้วยความที่เราเป็นกลุ่มแรกใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องรีบเซตอุปกรณ์ รีบเตรียมนำเสนอเตรียมสไลด์อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตอนแรกๆที่พูดก็ค่อนข้างจะรีบพูดแล้วก็ลนกันนิดนึง แต่ว่าพอเหมือนเราเริ่มคุมห้องเรียนได้แล้วก็เริ่มพูดให้มัน flow ขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะก็จริงๆเนี่ยปัญหาตรงนี้เราคิดอยู่แล้วว่ามันอาจจะเกิดเกิดการ late หรือว่าจะมีผิดคิวบ้างดังนั้นนะคะ ในวันพุธใช่ไหมคะก่อนที่จะเรียนในวันพฤหัสเนี่ยพวกเราก็ได้มีการซ้อมนำเสนอกันประมาณรอบถึงสองรอบนะคะ แล้วก็จัดแจงคิวกันว่าใครจะทำอะไรบ้างเพื่อให้เราสามารถควบคุมชั้นเรียนได้ค่ะ